ไหนไหนไหนโอ้โหใหญ่กว่าที่เดินตัดมาอีกพี่เดมแล้วไงลูกหน่อย เอาเดี๋ยวจับลูกออกมา ไหน ลองตัดนิ้วปลาโอ้โหนี่ โอ้โหใหญ่ไหม
ใช่ น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พาน้องโมเดลมาเก็บสตรอเบอรี่สดที่ไร่เลยนะครับ นี่บริเวณรอบๆครับ ด้านข้างมีสวนดอกไม้ด้วยนะครับ
ไปเดี๋ยวไปติดต่อร้านค้าก่อน
เราไปติดต่อร้านค้าก่อนนะครับ
เลย หน้าร้านก็จะมีขายนั่นด้วยนะ
ใช่ครับ นี่นะครับเขาจะมีอุปกรณ์ให้มีกรรไกรมีตะกร้า
เดี๋ยวแม่ถือไกลให้ แม่ถือไกลให้
แล้วก็มีแบบที่เก็บแล้วอยู่ในตู้เป็นสตรอเบอรี่สด แล้วแบบอบแห้งนะครับ แล้วมีแบบแปรรูปด้วยนะครับ ไปเก็บกัน
เรื่องน้องเขาขาวโจ๊กเลยมาเลย เนี่ยเริ่มจากไปดูแลตัวเอง
นี่นะครับกฎการเก็บสตรอเบอรี่
เดี๋ยวดูพื้นนั่นหน่อย
จะมีประมาณนี้นะครับ
เจอแล้วไหนไหนคะลูก
แป๊บนึงครับลูก นี่หนูทำอย่างนี้ลูกหนูจับอย่างนี้
ไหนนะ ไหนนะป้าโอ้ยไหนดูสิ
แล้วกรรไกรหนีบ
โอ้ยลูกแดงเอาลูกแดงๆนะลูก นี่ตรงไหนเราคะป้าเนี่ย
หนีบตรงใกล้ๆเลยลูก
เห็นไหม
หนีบเลย
รีบเลยค่ะ
โอ้โหใส่ตะกร้า
เก่งมากใส่ตะกร้าไหนตะกร้าอยู่ไหนตะกร้าคว่ำมาไหน
นี่
มีไหมเดินไปดูสิ
โอ้
อ๋อนู่นฝั่งนู้นนะมีลูกแดงเนี่ยมาเดียวน่ะน่ะแม่เห็นนะเห็นปะห้อยอยู่เห็นไหม
ทำไงทำไงหนูจับด้วยจับด้วยอันตะกร้าวางก่อน
เอาตะกร้าวางกันลูก
จับสตรอเบอรี่เลยลูก แล้วก็หนีบเฉพาะลูกแดงๆนะเขาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล็งให้ถูกกันลูก
เล็งถูกไหม เล็งให้ถูกลูก
โอเค
เก่งมากลูก โอ้
นี่
โอ้ยนี่ซอกเลย เห็นซอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวตื่นเต้นเดี๋ยวชอบครั้งแรกน้องโมเดลเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวชอบ
เนี่ยหนูต้องเอามือ จับนี่เฉพาะสีแดงลูก โอเค นี่อีกเนี่ยเอามันยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่ป่ะเดี๋ยวไปดูใหม่
ไว้ให้คนอื่นมาเก็บมาตัดต่อได้เลย ต้องรอให้โตก่อนให้ใหญ่ก่อน ในคนอื่นมาเที่ยวเขาจะได้ตัด
น้องโมเดล
ถ้าเราตัดไปเลยก็คนอื่นไม่มีตัด
ใช่หรอกเดี๋ยวเดินดูก่อนนะมีแดงตรงไหนอีกมันซ่อนๆอยู่ใต้ใบหรอก ไหนไหนไหน
ยังลูกยังเล็กอยู่ลูก
ยัง <laughs> นั้นยังเล็กอยู่ลูก
อันนี้ก็ เริ่มใหญ่แล้วแต่ยังไม่ค่อยแดง นู่นฝั่งนู้นนู่นขากลับเดี๋ยวค่อยเอานู่นมีสองลูก
นี่แม่เห็นแดงๆนะคุณ
โอ้นี่เดี๋ยวป้าออกมาให้
นี่ โอ้เห็นไหมมีแดงเยอะเลย
นี่
เอาเดี๋ยววางตะกร้าก่อนไม่ได้วางตะกร้าก่อนค่ะวางดีๆวางล้มไปหรอก
นี่ นี่ได้เลยครับ นี่ นี่ลูกหนึ่งได้ไหม เอาไหม
ตัดแล้วกินบ้างมาเดี๋ยว กินไหม
ไม่ได้ไปจ้าโอ้ร่วงนะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องเดยวตัดได้หลายลูกอะ
มัน ไม่มีหญ้ารอง
นี่ จะสนุกไปชอบเลยตอนนี้
นี่เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ดูลูกใหญ่ๆหน่อยนะ
เอาไหมเนี่ย
โอ้ยลูกนี้แดงฉ่ำดีจังเลย
โหตัดคล่องเลย
ตัดเก่งเนี่ย นะ ชาวสวนชาวไร่นะมาเดียวเนี่ย
ใช่
<laughs> อยู่ตรงไหนอีกเอามาเดี๋ยวดูสิ
โน่นดอก
โอ้ย
เห็นเอง
ตัดสองลูกเลย
เองเลย ตาสองลูกเลยพี่ได้ตาสองลูกเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนลูกจิ้มเข้าสตรอเบอรี่แล้ว
<laughs> ดูดูจ้ะ
ลูก
เดี๋ยวตะกร้านะโอ้โห เดี๋ยวหิ้วเลย <laughs> ชอบไหมคะน้องโมเดลอุ้ยไม่เจอลูกใหญ่นั่นนั่นนั่น นี่นะเอาลูกใหญ่สีแดงนะลูกลูกเดียวพอนะลูก เยี่ยมมากค่ะ เมื่อกี้ป้ายังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าขีดเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอันนี้นะคะเขาให้ตัดแบบสดๆเลยนะคะขีดละ
50
50 บาทนะคะ อันนี้แดงเสียไหมดูสิมันแดง
ดีไหมลูกดูก่อน
ๆดีป่ะ
ดีโอเคเอา
ดีก็ตัดเลยหรอก
โอ้โหเก่ง
มีแม่เห็นลูกแดงใหญ่อีกลูกนึงนะใต้นั้นอะ ตรงข้างๆที่น้องโมเดลตัดอะ
ลองก็ลูกเอามือลองก่อนอย่างนี้
เอามือลองก่อนลูกเดี๋ยวสตรอเบอรี่หล่นหรอก
โอเค
ดูดิ
อ่ะ
โอ้ดูให้ดูใกล้ๆสิเนี่ยลูกแดงเนี่ยโมเดลไหนดูลูกนะให้เพื่อนๆดูหน่อยลูกแดงไหม
ให้เพื่อนๆดูหน่อยเลยลูก
โอ้โหดูสิลูกแดงสวยเลยเนี่ยนิ้วพี่แดงแดงเลย
นิ้วพี่เดียวแดงเลย
<laughs> แดงเลย นี่เมื่อกี้แม่เห็นลูกแดงๆตรงนี้ฉ่ำๆอยู่ลูกนึง ลองแหวกดูนะลูก
เอาไหม
เอาไหม เนี่ยแล้วก็มีลูกแดงนี้อีกลูกหนึ่ง นี่ลูกใหญ่อันนี้ลูกใหญ่เนี่ย
เอาลูกก็ได้
จริงๆแล้วมีย่าน้อง
เอาดีไม่ยากหรอก
ใส่ไปเลยลูก
แม่เจอลูกใหญ่บ้มเลยนี่ นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเร็ว
ตัดเองเลย พี่เดียวบอกไม่จ่าตัดเองเลย
เดี๋ยวมาตัดเร็วนี่ เดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้นแน่นี่เอื้อมมาลูกมา
โอ้โหนี่ตัดให้
เอื้อมมาเลยลูกมา เดี๋ยว เอาวางตะกร้าก่อนตะกร้าก่อนให้ป้าถือตะกร้าไว้
เอาก่อนไม่กล้า
ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องอีกเดี๋ยวกรรไกรทิ่มหน้านะลูกระวังนะเดี๋ยวเหยียบสตรอเบอรี่
เดี๋ยวเละ
เหยียบตะกร้าเละอ่ะ เดี๋ยวตัดเข้านิ้วแม่ไว้เนี่ย เนี่ย
นี่เอาไหม นี่ยังไม่ค่อยใหญ่แต่แดงแล้วเอาไหมหรือไม่เอายังไม่ต้องก็ได้ลูก
ยังไม่ต้องมันยังไม่ค่อยแดง
ดูตัวอื่นก่อนดีกว่ายังไม่เอาลูก
เดี๋ยวแม่ตัวตรงนี้เนี่ย
ดูแล้ว
เอายังเดี๋ยวรอลูกใหญ่กว่านี้หน่อย
ยังไม่ลูกยัง
เพราะมันมีเยอะลูก
นู่นเต็มเลยเนี่ยเรายังตัดไม่หมด เดี๋ยวนี่หาเจอลูกใหญ่เนี่ย
ไหนป๋าบอกขอเจอลูกใหญ่ไหน
แต่ยังไม่ค่อยแดงอ่ะเอาไหม ใหญ่เหมือนกันนะ
เอาไปเลยน้องไม่ได้ตัดเลยค่ะ
ชมพูชมพูแล้ว เอาเลยลูก
นี่ยังไม่ค่อยใหญ่
อู้ดูเร็ว
เดี๋ยวหนูป้าบอกไหนดูสิ
อาจจะอีกนะ มันเจอคนเดียวนะ มันอยู่ข้างในลึกๆไงลูกหนูเลยไม่เห็นไงลูก ไม่มีลูกไป เดี๋ยวป้าบอกเดี๋ยวตัดเลยนะ
เจอไหม
สนุกดีเหมือนกัน
สนุกไหม
เดี๋ยวนี่ก็มีนะเนี่ย แต่ยังไม่ค่อยใหญ่อ่ะ ยังไม่ต้องเอาดีกว่าลูกไป
โอ้ได้เยอะเลยโอ้ค่ะลูก ที่ห้อยๆนั่นคืออะไรมันยังไม่ใหญ่แดงใช่ไหมต้องขาป้า
เนี่ย ลูกนี้ก็ได้นะ
ไม่ได้นะดูนะ
เอาไหมเนี่ยเอาไหมตัดไหมดูวางตะกร้าก่อนลูก โอ้พี่เดียวรีบ
ฝั่งนู้นมีแดงเยอะเลยนะน่ะ
อันนี้เอาไหมเนี่ยลูก เอาลูกแดงนะ
ถ้ามันลูกใหญ่ก็ไปนะ ไม่ได้ไม่เห็นตรงนั้นนะแดงๆหรอกใช่ไหมหรอกเนี่ย ดูสิลูกใหญ่ปะลูกดูก่อน ลูกใหญ่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวป้าให้ป้าดูหน่อย
ได้ลูกตัดเลย เอาลูกเดียวนะลูก
นี่ลูกใหญ่เนี่ยนี่
โอ้ยไม่อยากเลย
โอ้ดี จะเอง
โอ้เดี๋ยวเก็บเองเลย
แม่เจอ
เดี๋ยวตัด
ค่อยๆลูกระวังนิ้ว
ค่อยๆลองนิ้วหรอก
ตาเตี๋ยวจัง
นี่ป๊าป๊ากับน้องโมเดลก็เดินเก็บสตรอเบอรี่กันเพลินเลย <laughs> ได้โลยัง <laughs> เยอะเลยโมเดลสนุกไหมลูกโมเดลเดินเลยลูกใหญ่ไปเยอะเลยอ่ะ อย่ารอป๊ากันลูกอย่าเพิ่งไปตัดนะลูกอย่าเพิ่งตัดได้ลูกเล็กๆไปลูก หนูน้องโมเดล จ๋าเจอลูกใหญ่แล้วเห็นเบิ่มเลยเนี่ย โอ้โหกรรไกรกระทิ่มหน้าแม่เลยอ่ะมาข้ามมา ตัด
ไอ้คืออะไรที่ปูการเกษตรมาปูทับไม่ให้
ค่ะ แล้วป้ารับเดี๋ยวกรรไกรทิ่ม
มันไปมานี่ก่อนไงจะรับ ไม่ให้วัชพืชขึ้นหรอกเห็นไหม โตยังไม่ค่อยใหญ่
โอ้ยังไม่เข้าใหญ่โอ้ เดินไปหรอกไปเดินดูสิ
ใหญ่ด้วย
ฮะ
เดี๋ยวเอาโอเคก็เอาเยอะเนี่ย
แม่ก็ว่าใหญ่นะลูก
เนี่ย
แม่ว่าใหญ่นะคะเนี่ย ตัดเลยค่อยๆตัดระวังจะไปตัดโดนดอกนะลูก
อ่ะ
เดี๋ยวว่าจะ ว่า
น้องโมเดลว่าน้องโมเดลว่า ตัดดีๆค่ะระวังโดนดอกเดี๋ยวก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวโดนดอกค่ะ
ค่อยๆใจเย็นๆครับอย่าเพิ่ง ต้องตัดชิดๆโคนนะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวโดนดอกหรอก
นี่
เดี๋ยวโดนดอกคนอื่นค่ะ ไหนลองดูสิป๋าเจอไหนอะ
ป้า ป้า
เดี๋ยวลูกมันไกลออกฝั่ง
ป้าฝากคนไป
สตรอเบอรี่ก็เริ่มออกแดงกันแล้วนะคะนี่โอ้น้องโมเดลป๊าป๊าเดินตัด อยู่ในสวนสตรอเบอรี่นะคะ ไหนไหนไหนโอ้โห ใหญ่กว่าที่เดินตัดมาอีกพี่เดวน้องแอนลูกหน่อย เอาเดี๋ยวจับลูกออกมา ไหน ลองตัดนิ้วปลาโอ้โหนี่ โอ้โหใหญ่ไหม
ใช่โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่อยๆค่อยๆอย่าเละหรอก
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่ะโอ้โหเดี๋ยวได้ลูกใหญ่เยอะเลย
เอาเป็นไกด์เสร็จ
ชาวไร่เงี้ยป้าเงี้ยก็เรียกชาวไร่ชาวสวนนะ ไร่สตรอเบอรี่นี่
มันเน่า
เอามันเน่าหรอนิดหน่อยหรอกไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เน่าแบบเยอะนะมันแค่แบบเป็นตรามันเฉยๆหรอก เอาไม่เอาเลย <laughs> เอาเปลี่ยนไปฝั่งโน้นเอาไปฝั่งโน้นกับป้าค่ะมา ลูกใหญ่เบอร์แม่ไปต้องยืนหาห้ามไอ้นี่ปีนอีกนะ
มันเริ่มเหรอ
ใช่
มาดู
เดี๋ยวจับดีๆค่ะจับดีๆ
มาดู
ดูนิ้วด้วยค่ะ
มาเริ่มเลย
โอ้ไหนดูสิ
มาเริ่ม
เออ
มาเริ่มเลย
เอาไปเริ่มเลยค่ะเก็บใส่ตะกร้าเลยค่ะแล้วค่อยๆวาง พี่เดียวเดี๋ยวช้ำหมดลูก อย่างเงี้ย
ทำไม
โอ้ลูกใหญ่มากอันเนี้ย เดี๋ยวค่อยๆตัดค่ะ มา อ่ะเดี๋ยวนึงนะดูป้าแป๊บนึงอย่าเพิ่งตัดค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ อ่ะ เพราะอย่าเผื่อไปตัดโดนลูกอื่นหรอก ไป โดนดอกอื่นนะลูก โอเค เก่งมากใส่ตะกร้าเลยค่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะพี่เดือนนี่ค่ะ จับลูกไว้พี่เดือนจับลูกด้วย
ฉันเหนื่อยแล้ว
นี่อ่ะอีกลูกนึง เหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวพอแล้วลูกมา
พอ
เยอะแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ได้ไปตะกร้าแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่
จ้ะนี่นะคะน้องโมเดลนะคะก็ตัดสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วไหนดูสิ
เหนื่อยแล้ว
โอ้เหนื่อยเลยเหรอคะเนี่ยโอ้โหแดดร้อนด้วยใช่ไหมนี่ป้าเดี๋ยวไปให้พี่กับช่างนะคะไปสตรอเบอรี่มาลองชั่งนะ
พี่เขายังไม่ได้เปิด
อ่ะพี่ยังไม่ได้เปิด <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะน้องโมเดล กี่ตัวไหนคะลูก กี่ตัวนี้
แล้วสิ
<laughs> โอ้มีหลายตัวเลยมีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตัวนู้นทางนู้นก็มีใช่ป่ะ
วัว
อันนี้วัว
ไดโนเสาร์เป็ด
เอาไดโนเสาร์เอาแล้วก็เป็ดค่ะ สนุกเลย น้องโมเดล น้องโมเดล
ตายายนะ
ป้าไปดูพี่เขาชั่งกันเลยก็ได้เดี๋ยวหนูได้นี่
เขายังไม่ช่างเขาปั้นอยู่
อ๋อ
เขาปั้นน้ำอยู่
แกนี่ตัวอะไรคะ
หมา
หมา <laughs> ตอนแรกน้องโมเดลบอกแมว <laughs> หมาตาดำนะอ่ะแล้วยูนิคอร์นนี่นั่งได้หรือเปล่าเนี่ย มาดูสิ ลองนั่งสินั่งได้ปะ
อันนี้ถ่ายรูปหรือยัง
ถ่ายแล้วค่ะลูก
ฉันจะดูอ่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้พี่กำลังชั่งนะ มาดูนี่เดี๋ยว เห็นปะ <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ชั่งอันนั้นเราก่อนนะคะ น้องโมเดลกับป๊าป๊าแล้วก็แม่จ๋านะคะ นี่ได้สตรอเบอรี่มาทั้งหมด7 ขีดกว่าบาทนะเอ้ย7 ขีดเนาะ300 กว่าบาทเนาะ
เกือบ 400
นี่ดูใช่ เดี๋ยวน้องโมเดลนะคะ ขอตัวกลับบ้านที่พักก่อนนะคะ บ๊ายบายน้องโมเดล น้องโมเดลห่วงเล่นนะ